และนี่ก็คือรูบิก yj Mini สี่คูณสี่ จะเป็นไงไปดูกัน ในกล่องเครื่องมือนะครับผมก็จะมีไขควงแม่เหล็กและก็คู่มือข้างในนะครับผมนี่ และลูกนี้นะผมก็คือ yj Mini สี่คูณสี่ นั่นเองนะครับผม ซึ่งลูกนี้นะผมมีความลื่นสูงมากนะผม แล้วก็ผมก็ได้เปลี่ยนจาก main cube ของผมเป็นลูกนี้ไปที่เรียบร้อยนะผม เพราะว่าลูกนี้นะผมมีความลื่นมากนะครับผม ผมก็ชอบเพราะว่ามันค่อนข้างจะเล็กนะผมมันถนัดมือผมดีนะผมอ่ะสำหรับเจ้าลูกนี้นะผม มันเข้ามือผมมากเลยนะผมสำหรับลูกนี้ ผมก็เลยจะใช้ลูกนี้นะผมเป็น main cube นะผมอ่ะแล้วใครที่อยากสั่งซื้อนะผมสั่งซื้อที่ร้าน Cat Speed เลยนะผม เดี๋ยวมาเล่นให้ดูกันนะครับผมสามสองหนึ่ง สามนาทียี่สิบแปดวินาทีนะครับผม